เตะในถิ่นเดอะบริดจ์ซึ่งมีดีกรีโค้ชแชมป์โลกหนล่าสุดกับฝรั่งเศส 12-1 โดยมีซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีข่าวลืออย่างหนาหูว่าแลมพาร์ดอาจจะโดนปลดออกจากตำแหน่ง กระทั่งล่าสุดเดอะซันก็เผยว่าบอร์ดบริหารยังไม่คิดที่จะเด้งแลมพาร์ดในตอนนี้ แต่เขาก็จำเป็นต้องพาทีมทำผลงานให้ดีในเกมลีกอีก 3 เกมต่อจากนี้ ซึ่งประกอบด้วยเกมเปิดบ้านเจอวูฟแฮมตันวันเดอร์วันที่ 27 มกราคม ต่อด้วยเกมรับการมาเยือนของเบอร์ลี่วันที่ 31 มกราคม และปิดท้ายด้วยนัดเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์วันที่ 4 กุมภาพันธ์ ทั้งนี้ก่อนจะถึงเกมกับวูฟนั้นแลมพาร์ดต้องนำเชลซีไปรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับลูตันทาวน์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพในเกม FA คัพรอบ 4 ซะก่อน ลือสิ่งร้องแลมพาร์ดลาออกเพราะไม่อยากปลด เชลซีตกเป็นข่าวว่าได้เรียกร้องให้แฟรงค์แลมพาร์ดยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม เพราะสโมสรไม่อยากสั่งปลดอดีตตำนานนักเตะรายนี้ด้วยตนเอง สิงโตน้ำมันครามกำลังในช่วงขาลง หลังจากเพิ่งบุกแพ้เลสเตอร์ซิตี้ 0-2 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ทีมแพ้ในเวทีพรีเมียร์ลีก 3 จาก 5 เกมที่ผ่านมา และตอนนี้รั้งที่ 8 ของตาราง โดยหลังจากจบเกมที่ King Power Stadium บรรดาสื่อในอังกฤษต่างเล่นข่าวการปลดแลมพาร์ดออกจากตำแหน่ง รวมไปถึงบรรดาบริษัทรับพนันแบบถูกกฎหมายของเมืองผู้ดีดันราคากุนซือรายนี้ให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะตกงานคนต่อไป ล่าสุดมีรายงานว่าเชลซีได้แจ้งไปยังกุนซือวัย 42 ปีว่าให้ยื่นใบลาออกด้วยตนเองเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 เรารู้ว่าเราทำได้ดีกว่านี้ เราต้องกลับมาย้อนดูตัวเองและดูว่าเราเล่นกันยังไง ดูว่าเราจะพัฒนาและกลับมาแข่งคนอาจจะบอกว่าไม่ควรเอาทีมของแลมพาร์ดไปเทียบกับ 3 คนนั้น เพราะทั้งหมดเชี่ยวชาญเรื่องแท็กติกเกมรับในระดับหนึ่ง แต่ขนาดเชลซียุคของเกล็นฮอดเดิลกับลุดกุลิตยังเสียประตูในลีกในนัดเยือนช่วง 29 นัดแรกที่ 46 ลูกกับ 45 ประตูตามลำดับ น้อยกว่าที่แลมพาร์ดทำเอาไว้ในตอนนี้เลย ยิ่งไปกว่านั้นในช่วง 29 นัดที่ผ่านมาที่แลมพาร์ดนำทีมลงเล่นเกมลีกนอกสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้น ทีมของเขาก็เก็บคลีนชีทได้แค่ 5 นัด คิดเป็น 17% ส่งผลให้เขาเป็นกุนซือเชลซีที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะในเกมเยือนในเกมระดับพรีเมียร์ลีกน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร หากนับเฉพาะคนที่ได้คุมทีมลงเล่นพรีเมียร์ลีกในเกมเยือนอย่างน้อย 10 นัดด้วย ไม่คงเส้นคงวาสำหรับทีมใหญ่หรือทีมลุ้นแชมป์นั้น หนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือการที่ต้องทำผลงานให้คงเส้นคงวา ไม่ใช่ชนะแค่นัดเดียวแล้วไปเสมอหรือแพ้ในอีก 2-3 นัด หลังจากนั้นอยู่บ่อยๆ น่าเสียดายที่ทีมของแลมพาร์ดสะกดคำว่าคงเส้นคงวาไม่เป็นมานานแล้ว การที่ล่าสุดแพ้เลสเตอร์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่งชนะฟูแล่มมาได้ ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างของเรื่องนั้น ทั้งนี้ปัจจุบันเชลซีไม่ชนะเกมพรีเมียร์ลีกอย่างน้อย 2 นัดติดต่อกันมานานแล้วด้วย โดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเก็บ 3 แต้มได้ติดต่อกัน เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคม จนถึงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เพราะตอนนั้นพวกเขาชนะเบอร์ลี่ 3-0 ต่อด้วยการถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 4-1 และทุบ